นะครับ
สายมูสายมู
สำหรับ
โอ้โห
หลวงปู่ศรีสุโธนะฮะ
พญานาค
พญานาคนะครับวัดห้วยหินแหบรุ่นแรกรุ่นประวัติศาสตร์นะครับรุ่นชนะจน นี่ชุดลุ้นนะครับหน้ากากทองคำเต็มแผ่นนะฮะขอบ ไข่ปลานะฮะด้านหลังเป็น พญานาคเจ็ดเศียรนะฮะ หลวงปู่ศรีสุโธนะเทพเจ้าแห่งเมืองบาดาลนะครับ รุ่นชนะจนนะ เร็วๆนี้ที่รออยู่นะครับตอนนี้รอลงยาทั้งหมดแล้วก็บรรจุเสร็จนะครับ
สิบลัง
นะแล้วก็เดี๋ยวเรา นำเงินไปสร้างศาลาวัดห้วยหินแหบนะครับซึ่ง
ก็สวย สวยจัง
จะได้ไปช่วยวัดนะฮะ นี่นะครับดูกันคร่าวๆดูกันคร่าวๆสวยมากสวยทุกรายการไม่มีเหมือนกันนะครับ
อืม
เล่นแสงเล่นสีไปต่างๆนานานะฮะดู
พุทธศิลป์
พุทธศิลป์นี่รู้สึกว่าชุดรุ่นนี่เงิน เดี๋ยวรายการน่าจะเงินห้ามั้ง เงินห้านวะห้า รุ่นนี้
อันนี้อะไร ลุ้นเนาะ ชนวนว่านี้เต็มแผ่น
น่าจะชนวน เราไม่รู้ดูไปคร่าวๆโอ้โหนะครับทองคำ
สองอันเลย
มันมีแบบ นี่สวยนะ
สวย
ลงยาสวยมาก นะครับนี่ดูคร่าวๆเอามาโชว์เล่นๆก่อนครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีเพราะว่า รุ่นนี้จะมีลงยาหลังนะ
ว่ามัน
จะมีลงยาหลังนี่บูนะฮะ เป็นเทพเลยนะฮะ เนี่ยโอ้โห ฝีมือการแกะของช่างนิวนะฮะ แล้วก็นี่ฝังเสร็จยังวะไอเนี่ย
เสร็จหมดแล้วครับ
อ๋อเสร็จหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเจ๊มาลงอยู่พร้อมออกแล้ว
ขอบอกนะครับเดือนหน้าพบกันนะฮะ
หลังเต็ม
น่าจะปลายเดือนนะครับดูก่อนนะฮะ อันนี้ปู่ศรีสุโธนะครับเตรียมพบกับสายมูนะ เทพเจ้าแห่งเมืองบาดาลนะฮะนี่หน้ากากหน้าหลังเป็นเงินอย่างนี้นะวะนะฮะ
อ๋อนี่สายมู อืม
มีเรืองแสงนะฮะ
ฝังหน้าผากฝัง
ครับเอาดูคร่าวๆนะฮะดูคร่าวๆเฉพาะค่ำคืนนี้ดึกแล้วนะครับไม่รบกวนเวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ